สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory นะครับปั่นหาเรื่องนะครับวันนี้ผมจะพาไปเลือก ขวดน้ำจักรยานกันนะครับเนื่องจากขวดน้ำจักรยานนะครับมีหลายขนาดมีหลายแบบนะครับให้เลือกนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวิธีการเลือกขวดน้ำจักรยานให้เหมาะกับตัวเราเลือกแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับระบาดเป็นอย่างมากนะครับทาง CyclingStory เองครับเป็นห่วงทุกท่านนะครับอยากให้ทุกท่านใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนที่ออกจากบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ตัวเองนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและผู้อื่นนะครับ ครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสำคัญๆของทาง CyclingStory เองนะครับ ครับแน่นอนครับว่าการออกกำลังกายทุกครั้งนะครับเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเราครับถ้าเราขาดน้ำนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเราเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในมุมมองของนักปั่นเองนะครับเราปั่นจักรยานนะครับเราต้องการหาภาชนะที่มาใส่น้ำเรานะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำนะครับหรือว่าเป้สะพายหลังนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นเป้สะพายหลังนะครับถ้าเป็นของ Mountain Bike นะครับจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดใช้ขวดน้ำนะครับติดไว้ที่ตัวเฟรมจักรยานครับโอกาสที่จะหลุดร่วงนะครับมีได้เยอะนะครับเขาเลยนิยมใช้เป้ในการที่พกพาน้ำนะครับ ครับและสำหรับคนที่ปั่นทางเรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบนะครับ hybrid bike นะครับถ้าเกิดจะให้เรานะครับหาเป้น้ำนะครับแล้วสะพายข้างหลังครับผมมองว่ามันคงไม่ดีเลยครับหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับที่น้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ความชุ่มชื้นนะครับเวลาเราสะพายเป้มันจะเหงื่อจะออกนะครับมันส่งผลต่อการปั่นจักรยานของเรานั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะครับเราเลยต้องหาขวดน้ำจักรยานนะครับให้พอดีกับตัวเฟรมจักรยานหรือว่าให้เหมาะกับลักษณะการปั่นของเรานั่นเองนะครับ ครับสิ่งแรกเลยนะครับเวลาเลือกขวดน้ำจักรยานนะครับผมอยากให้มองเรื่องของความจุของขวดน้ำจักรยานนะครับว่าสามารถจุน้ำได้กี่มิลลิลิตรนะครับโดยทั่วไปแล้วครับขวดน้ำจักรยานนะครับอยู่ที่500มิลลิลิตรถึง750มิลลิลิตรนั่นเองนะครับและอีกอย่างนะครับที่สำคัญนะครับลองถามตัวเองนะครับว่าเราสามารถ แบกภาระหรือว่ารับน้ำหนักของน้ำเนี่ยได้เท่าไหร่กันนะครับบางคนสามารถรับได้แค่ขวดเดียวบางคนก็สามารถรับได้2ขวดนะครับ ครับสำหรับตัวผมเองนะครับผมจะแนะนำนะครับถ้าเกิดเราปั่นทางไกลนะครับผมจะแนะนำนะครับให้ใช้750มิลลิลิตรนะครับคือใหญ่สุดเลยนะครับและให้เลือกใช้แบบ2ขวดนะครับขวดแรกนะครับให้เราใส่น้ำให้เต็มนะครับขวดที่2นะครับให้เราใส่พวก Energy Drink ต่างๆครับที่เพิ่มพลังงานของเรานะครับแยกเป็น2ขวดเลยนะครับ ครับเรามาดูข้อที่2กันนะครับก็คือตัววัสดุในการทำขวดน้ำจักรยานกันนะครับหลายๆคนก็คงทราบนะครับว่าวัสดุที่ใช้ทำขวดน้ำจักรยานนะครับ 80% นะครับเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับก็มีอยู่หลายเกรดหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงนะครับโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำนะครับไม่ว่าจะทำขวดน้ำด้วยพลาสติกแบบไหนนะครับผมแนะนำนะครับก็คือตัวเวลาเราบีบจับขวดน้ำนะครับเวลาเรากินน้ำนะครับให้เราสามารถใช้มือบีบได้ง่ายนะครับ ครับและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับให้เราสังเกตที่ขวดน้ำนะครับว่าระบุเป็น BPA free หรือไม่นะครับผมต้องย้อนไปก่อนนะครับว่า BPA นะครับก็คือเป็นสารเคมีที่อยู่ในพลาสติกนะครับซึ่งมีคุณสมบัติทำให้พลาสติกนั้นนะครับ แข็งและใสนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะครับคือเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเองนะครับทำให้สร้างความผิดปกติในเซลล์ร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตคำว่า BPA free ด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับก็คงเป็นรูปร่างของขวดน้ำนะครับอย่าลืมว่านะครับเวลาเราซื้อขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่เราซื้อมานะครับสามารถใส่ตัวขาขวดน้ำที่ติดกับเฟรมได้ด้วยนะครับถ้าซื้อมาใหญ่ไปนะครับไม่สามารถติด ขาขวดน้ำได้นะครับ ครับข้อที่4นะครับก็คงเป็นเรื่องของจุกขวดน้ำนะครับจุกขวดน้ำครับจะมีแบบว่า ดึงนะครับใช้ปากนะครับใช้ฟันนะครับดึงออกแล้วก็บีบน้ำนะครับเราสามารถกินน้ำเข้าไปนะครับแบบที่2ครับเป็นฝาธรรมดานะครับ ผมจะแนะนำนะครับให้ใช้จุกแบบว่า ดึงนะครับใช้ฟันนะครับดึงนะครับแล้วก็บีบน้ำเข้าไปในร่างกายเรานะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้เลือกจุกที่มีฝาครอบด้วยครับเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเวลาเราปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเพื่อผลดีต่อร่างกายเรานั่นเองนะครับ และสำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการขวดน้ำที่มีฉนวนนะครับหรือว่ามีโฟมข้างในเพื่อรักษาความร้อนความเย็นของน้ำเรานะครับเช่นเราอาจจะ ชงกาแฟเข้าไปในขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่เป็นฉนวนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมเอาวิธีการเลือกขวดน้ำมาฝากนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อขวดน้ำในการปั่นจักรยานนะครับ ครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับมีคอมเมนต์หรือข้อแนะนำนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือข้อแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ